เรื่องนี้เป็นจริง ๆ ตัวคลิปเสียงเนี่ยมันเป็นดราม่าแล้วก็เป็นไวรัลที่อยู่ในโลกออนไลน์มาสักระยะแล้ว
คือยังไม่รู้ว่าใครโทรเขาก็เลยเรียก ตามที่มีการพูดกัน
คุณณัฐวุฒิใสเกื้อไปพูดบนเวทีปราศัย
ว่า ไม่รู้ว่าใครอ่ะแต่เขาบอกว่าลักษณะนี้มันเป็นการประกาศศักดาเขาก็เลยเรียกคลิปนี้กันมาสื่อก็เรียกแบบนี้
เรียกตามคุณณัฐวุฒิเลย
ว่าคลิปประกาศศักดาแต่วันนี้เจ้าตัวคนอัดคลิปด้วยตัวเองเนี่ยมาแสดงตนที่พรรคเพื่อไทยพร้อมกับผู้สมัครพรรคเพื่อไทยเขาบอกว่าคลิปเสียงอันเนี้ย
ครับ ครับ
ผิดหลายเรื่อง
แล้วมันทำให้ผู้สมัครเสียเปรียบ
และทำให้เขาเนี่ย เสียหายต่อคะแนนนิยม
ครับ
และมีการข่มขู่ด้วยและเจ้าของคลิปก็ยืนยันว่าเป็นคนอัดเองและมีพยานด้วยถามว่าตรงนี้สำคัญตรงไหน
ครับ
เพราะถ้าบุคคลที่3อัดจะเป็นการแอบ ดักฟังจะผิดกฎหมาย
ครับโดยคนที่นำมาแถลงเนี่ยนะครับก็คือทางคุณชูศักดิ์สิรินินรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับก็อย่างที่พี่ใหม่บอกว่านำเจ้าของเสียงเนี่ยมาเลยนะครับพร้อมด้วยคุณพนมโพแก้วคุณพนมโพแก้วเนี่ยเป็นผู้สมัครสสกาญจนบุรีนะครับพร้อมกับคุณอานนท์ถนอมวงศ์อดีตสจกาญจนบุรีหรือว่าสจตูนนี่แหละนะครับแล้วก็ยังมีคุณนรวิทย์ล่าแหล่งผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยมาแถลงถึงกรณีคลิปเสียงนะครับที่ระบุว่าน่าจะเป็นคลิปที่กระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งสสในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนี่แหละนะครับคุณชูศักดิ์เนี่ยบอกว่าคลิปนี้มีการพูดในคำพูดที่ไม่เหมาะสมแล้วก็อาจจะหมิ่นเหม่เรื่องของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขคือก่อนหน้านี้มีผู้ที่เกี่ยวข้องไปแจ้งความร้องทุกข์ปฏิเสธว่าเป็นเสียงของตัวเองแต่เป็นเสียงที่ทำโดย AI ในขณะที่นายพนมก็ได้แจ้งกับทางพรรคเพื่อไทยบอกว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยเสียหายขอให้พรรคเพื่อไทยดำเนินการตามความเหมาะสมเลยนะครับฟังเสียงคุณชูศักดิ์หน่อยนะฮะ
เราก็พิจารณากันไปดูแล้ว ก็คิดว่ามันก็เข้าข่าย ฝ่าฝืนผิดต่อกฎหมายเลือกตั้งหลายประการ เช่นเรื่องของการใส่ร้ายด้วยความเท็จ เรื่องของสัญญาว่าจะให้ เรื่องของการทำให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือผู้รับเลือกตั้งทั้งหลาย ทั้งหมดเนี่ยเป็นความผิดตามมาตรา 73 นะพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวานนี้คณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย ก็เลยมีมติคณะกรรมการบริหารว่าให้ดำเนินการร้องเรียนไปยังกกต.นะให้ไต่สวนสอบสวนเพื่อเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องในคลิปเสียงเหล่านี้
นายพนมโพแก้วผู้สมัครสสกาญจนบุรีเนี่ยเขาก็บอกว่า จากคำพูดในคลิปมีการพูดว่า พรรคของผู้อยู่ในคลิปเป็นพรรคที่ได้จัดตั้งรัฐบาลอย่างแน่นอน
ครับ
ส่วนพรรคที่ต้นสังกัดอยู่ต้องเป็นฝ่ายค้าน และยังพูดต่อว่าว่าถ้าตนเป็นผู้แทนชาวบ้าน จะไม่ได้อะไร เพราะเป็นฝ่ายค้านงบประมาณก็เข้าไม่ถึงลงพื้นที่แน่นอน และผู้พูดในคลิปก็ยังเน้นย้ำว่าพรรคเนี่ย สามารถดูแลสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำรวจเรื่องฝ่ายปกครอง
ครับ
อ่ะฟังเสียงคุณพนมฮะ
วันนี้ผมที่ต้องออกมาแถลงข่าวก็ รู้สึกเนื่องจากตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเป็นผู้ที่ได้รับความเสียหายนะครับ เพราะในประเด็นคลิปดังกล่าวที่ออกอยู่ในสื่อโซเชียลเนี่ยมีการพูดว่าพรรคของผู้ที่พูดในคลิปเนี่ยเป็นพรรคที่จะได้จัดตั้งรัฐบาลแน่นอนนะครับ ส่วนพรรคที่ผมสังกัดอยู่เนี่ยจะต้องไปเป็นฝ่ายค้านนะครับ และ ส่วนเขาก็พูดต่อว่าถ้าผมเป็นผู้แทน ชาวบ้านก็จะไม่ได้อะไร เพราะว่าเป็นฝ่ายค้านเนี่ย ยังไงงบประมาณเขาก็ไม่ให้ลงพื้นที่แน่นอน และเขายังมีคำเน้นย้ำว่า พรรคภูมิใจไทยเนี่ยใจดำมากนะครับ และโคตรใจดำคำพูดนี้ก็เลยทำให้คนที่สนับสนุนผมเนี่ยเขาอาจจะมีการเปลี่ยนใจได้ เพราะว่าถ้าเลือกไปแล้วเนี่ย ไม่สามารถทำประโยชน์ให้กับชาวบ้านได้เนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนใจจากสนับสนุนผมแล้วไปสนับสนุนบุคคลดังกล่าวในคลิปได้ครับ ก็จึงมาแถลงข่าววันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับทีนี้มาดูคนสำคัญคนนี้นะครับคุณอานนท์หรือว่าสจ.ตูนนะครับเป็นคนที่อัดคลิปนี้นี่แหละด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2568 ไล่เรียงไทม์ไลน์เลยบอกว่าตอนนั้นเนี่ย 8:46 นาทีตัวเองเนี่ยอยู่กับนายปรีชาจิระวงศ์สุธารมอดีตนายกอบต.ปิล็อกจังหวัดกาญจนบุรีปรากฏว่าวันนั้นมีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาคุณปรีชาแล้วก็ขอคุยกับตัวเองก็เลยมีการได้บันทึกคลิปเอาไว้เพื่อป้องกันตัวเองทีนี้ พอมาย้อนกลับมาฟังในคลิปเนี่ยก็เลยเอาคลิปเนี่ยไปให้เพื่อนๆหลายคนได้ฟังว่าแบบเนี้ยมันผิดกฎหมายเลือกตั้งไหมเพราะตอนนี้มันอยู่ในช่วงระหว่างการหาเสียงแล้วก็อยู่ในช่วงการที่จะมีการเลือกตั้งด้วยนะครับ